คู่ใจแรงงานไทยในต่างประเทศ คู่ใจแรงงานไทยในต่างประเทศ เป็นโปรแกรมสุขภาพสำหรับปกป้องแรงงานไทยที่ไปทำงานในต่างประเทศที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่เกิดจากการทำงานหรือปัญหาสุขภาพต่างๆ โดยสามารถเข้าถึงแพทย์ได้โดยตรง โดยผ่าน LINE Official คู่ใจแรงงานไทย ท่านสามารถเข้ารับการรักษาโดยเลือกตามหัวข้อที่ท่านสนใจดังนี้ ปุ่มแบบซักประวัติอาการหรือโรค ในส่วนของแบบซักประวัติ คนงานจะต้องกรอกประวัติอาการหรือโรคหากมีอาการเจ็บป่วยทุกครั้งก่อนพบแพทย์ ปุ่มพบแพทย์ สำหรับคนงานที่ทำแบบประเมินอาการแล้วต้องการปรึกษาแพทย์เรื่องอาการเจ็บป่วย ท่านสามารถพูดหรือปรึกษาแพทย์ได้โดยตรง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ในส่วนของคลังความรู้จะแบ่งออกเป็น 3 เรื่อง เรื่องแรกเป็นความรู้สำหรับตรวจสอบว่าท่านเป็นโรคจากการทำงานหรือไม่ เรื่องต่อมาจะเกี่ยวกับโควิดติดแล้วจะทำอย่างไร จะมีความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการเฝ้าระวังป้องกันดูแลตัวเองจากโควิด และเรื่องสุดท้ายเป็นความรู้เพิ่มเติมด้านสุขภาพที่เชื่อถือได้ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ใน LINE Official คู่ใจแรงงานไทยได้เลยค่ะ ขอให้เราได้เป็นตัวช่วยในการดูแลปัญหาสุขภาพของคุณเอง ด้วยความห่วงใยจากสถาบันอาชีวเวชศาสตร์และเวชศาสตร์สิ่งแวดล้อม โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีกรมการแพทย์ ขอบคุณค่ะ